สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านครับ ตอนนี้ครับต้นอยู่กันที่ พี ที ที Station ครับสาขาหัวหินครับผม เรากำลังจะมุ่งหน้าไปหาคุณลูกค้า ตอนนี้เราแวะเติมพลังนะครับไฟฟ้าของเจ้าตัว RD6 แปดสิบหก กิโลวัตต์ของเราอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ RD6 แปดสิบหก กิโลวัตต์นะครับสามารถรับกระแสไฟได้ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับสถานีนี้ครับเป็นสถานี charging hub ของ พี ที ที Station ด้วยนะครับ
Edge of town, just you and I, no one else around. Come with me and run away. Come with me and run away.
มาสถานีนี้ครับมีตู้สาธารณะนะครับ charging ให้ด้วยนะครับ ทั้งสี่ตู้ใหญ่ หนึ่งตู้เนี่ยสามารถชาร์จได้ สองหัวนะครับ กำลังไฟสูงสุดตอนนี้นะครับ ปล่อยกระแสไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ฮาวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถของเรารับ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้นรับเต็มๆครับผมชาร์จได้เร็วแน่นอน
Nobody's got to know. Come with me and run away. Pack up your bags, 'cause we're going now. Driving all night to the edge of town. Just you and I, no one else around. Come with me and run away. Come with me and run away.